รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณผู้ชมด้วยอุปกรณ์เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติค่ะโดยเฉพาะด้านหลังของดิฉันนะคะนั่นก็คือสีที่ได้จากต้นจากนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะมีกระบวนการในการทำอย่างไรนะคะรวมถึงลวดลายต่างๆที่สวยงามแบบนี้เป็นลวดลายของที่ไหนนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็นำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นฝีมือของคนไทยอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะนั่นก็คือการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติแต่ว่าสีต่างๆเหล่านี้จะมาแบบไหนแล้วก็ลวดลายที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้างอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ดิฉันนางกัญญาวงศ์สวรรค์นะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติบ้านโคกขามค่ะ หรือว่าในภายใต้แบรนด์ M&T ผ้ามัดย้อมบ้านโคกขามค่ะ
ค่ะหนูขอเรียกชื่อเล่นได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะป้าแหม่มค่ะ
ป้าอะไรนะคะป้าแหม่มป้าแหม่มคะหนูจะเห็นว่าสิ่งของที่แบบเรียงรายอยู่ด้านหน้าเราแล้วก็ด้านหลังเราอันนี้คือฝีมือของวิสาหกิจชุมชนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
เราเริ่มทำอะไรมาบ้างยังไงบ้าง
เริ่มทำตอนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการย้อมสีจาก ต้นตะบูนนะคะ
ต้นตะบูน
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นอยู่ด้านหลังตรงที่บ้านนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเห็นพ่อแม่นะคะบรรพบุรุษของเราเนี่ยย้อมสวิงย้อมแหย้อมอวน
ค่ะ
แล้วก็ท่านซื้อผ้าดิบอะค่ะ
อ่า ค่ะ
มาเย็บด้วยมืออะค่ะ แล้วก็ย้อมด้วยเปลือกต้นตะบูนนะคะ
ค่ะ
ก็เห็นเป็นสี ออกสีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
พระก็จะย้อมจีวรสมัยโบราณนะคะก็จะเห็นนำมาย้อมจีวรแล้วก็เมื่อเราสมัยเด็กๆเนี่ยบริเวณรอบของตำบลโคกขามเนี่ยค่ะจะเป็นอาชีพก็คือในเรื่องของการทำฟืนนั่นก็คือฟืนจากต้นตะบูน
อา ค่ะ ค่ะ
เมื่อนำต้นตะบูนนะคะมาตัดแล้วก็เหลือเปลือกไว้ก็จะเห็นท่านนำมาย้อมนะคะเป็นภาพจำในวัยเด็ก
ค่ะ อาค่ะ
นะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ต้นตะบูนอาชีพของเราเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ ถูกตัดไปหมดนะคะด้วยการที่ว่าประกอบอาชีพใหม่ก็คือการเลี้ยงกุ้งนะคะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะซึ่งเขาก็จะขุดบ่อเลี้ยงนะคะต้นตะบูนต้นกงกลางก็จะสูญหายไปนะคะในชุมชนตำบลโคกขามนี้ต้องบอกว่าเป็นไม้อนุรักษ์ไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปตัดหรือว่าไปทำลายเขาได้เราจะมีความผิดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมาเป็นภาพจำในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งว่า เห็นพี่สาวกับน้องสาวอะค่ะเขาเชื่อมลูกจาก
อา
ค่ะขายที่ตลาดนัดแล้วก็ส่งตามร้านอาหาร
ค่ะ
ในบริเวณแถวตำบลโคกขามนี้นะคะเราก็เห็นว่าเวลาที่เราไปผ่าลูกจากเนี่ยถ้าเขากระเด็นติดเสื้อนะคะเขาจะซักไม่ออกไม่สามารถซักออกเราก็เลยเห็นกองเปลือกลูกจากอะค่ะเยอะแยะมากมายเลยก็เลยคิดว่าก็เลยถามก็ชวนกับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ลุงตุ้มมาค่ะแฟนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ลองทดลองดูไหมลองเอามาต้มดูว่าจะได้สีไหมแล้วก็สามารถย้อมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดการทดลองขึ้นมาด้วยว่าลูกจากนี่ยังเยอะอยู่นะคะในตำบล
ค่ะ ค่ะ
โคกขาม แต่ตอนนี้ก็เป็นไม้อนุรักษ์เหมือนกันนะคะก็โชคดีก็ดีใจอะค่ะจะได้ไม่สูญหายจากตำบลของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วนำมาย้อมสีของเขาก็ได้ออกมาใกล้เคียงกันแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในโทนสีน้ำตาลแต่ว่า
อืม
สีจะอ่อนกว่าสีต้นตะบูนต้นตะบูนนี้สีเขาจะเข้มมากนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรานำเปลือกของลูกจากนะคะมาต้มแล้วก็ย้อมสีนะคะสีที่ได้ก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นสีแบบนี้เลย
ใช่ค่ะสีแบบนี้
คือตัวเปลือกของลูกจากเนี่ยคือเราต้องให้เขาแห้งไหมหรือว่าพอผ่าแล้วก็คือสดเอาไปต้มได้เลยต้มนานไหมคะกว่าจะได้สี
ไม่แห้งค่ะเปลือกสด เปลือกสดเลยค่ะใช่ค่ะเปลือกสดได้เลย ต้มประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
1ชั่วโมง
ใช่หรือว่าวิธีที่สังเกตง่ายๆก็คือฟองอากาศที่เขาขึ้นมาเขาเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้แต่ถ้ายังเป็นสีขาวอยู่ก็ไม่ยังใช้ไม่ได้
ค่ะ ฟองอากาศต้องเป็นสีแดงอะฮะ
ใช่ตอนที่เราต้มอะค่ะเขาจะมีฟองอากาศขึ้นมาหน้า
ค่ะ
หน้ากระทะหรือหน้าเตาที่เราต้มอะค่ะแล้วถ้าเป็นสีแดงก็สามารถนำมาใช้ได้แต่ว่าเราจับต้นไว้ที่1
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงค่ะ
1ชั่วโมง
ค่ะ1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ
คือสีเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือเวลาที่ย้อมแล้วผ้าแห้ง
ใช่
จะเป็นสีนี้
เป็นสีนี้ค่ะอันนี้ซักแล้วรีดแล้วนะคะ
เป็นสีนี้ ซักแล้ว
ก็จะได้สีนี้
ค่ะ
โทนนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่เหมือนนี้ทุกครั้งนะคะ อาจจะมีเข้มกว่านี้
ค่ะ
หรือว่าอ่อนกว่านี้ก็ได้ค่ะ เป็นที่หลาย ๆ ปัจจัยอาจจะเป็นที่ด้วยเนื้อผ้าด้วยการเวลาที่ว่าลูกจากในฤดูกาลนั้นด้วยมีหลายอย่างนะคะ
อืม
มีหลายปัจจัย
อ๋อเกี่ยวกันด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือรู้จักไม่ได้สามารถที่จะเก็บออกมาแล้วให้สีเดียว
จะให้สี ใช่ค่ะ
ก็คือจะไม่เหมือนกันเลย
อาจจะเป็นฤดูกาลของเขา ก็อีกสีหนึ่งหรือว่า
อืม
อ่อนแก่ต้นอ่อนต้นแก่
ค่ะ
คือต้นเนี้ยปลูกมา1 ปี2 ปี3 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผลในการให้สีเหมือนกันค่ะ
เขามีช่วงไหมคะว่าแบบช่วงไหนลูกจากออกน้อยออกเยอะหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ก็จะมีประมาณ4 เดือนที่เขาออกเยอะ ก็จะประมาณเดือน10 11 12แล้วก็เดือน1อะค่ะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราอะไรประมาณนี้
ก็คือหลังจากที่เราเก็บนำเนื้อข้างในไปขายไปบริโภคเราก็ใช้เปลือกของเขามาเป็น
ลูกจากจะออกเยอะ ค่ะ ใช่ค่ะไปบริโภคแล้วเปลือกของเขา
แบบนี้เป็นการย้อมผ้านะคะอันนี้เรามาดูสีกันบ้างดีกว่าเพราะว่าสีอันนี้สีจากลูกจากแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยด้านข้างเราก็ด้านหลังเราเนี่ยมันจะมีสีเยอะมากตอนนี้พี่เอาอะไรมาทำบ้างที่เป็นสี
เป็น ค่ะใช่ ค่ะ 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 ก็จะมีใบหูกวางนะคะแล้วก็ใบมะม่วงใบหูกวางที่อยู่ข้างถนนเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็ยังมีอัญชันนะคะที่สามารถใช้ได้
ค่ะ ใบมะม่วงค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นวัตถุดิบในชุมชนแล้วก็จะมี
อือฮึ ค่ะ
ที่เห็นสีฟ้านี่คือครามนะคะก็จะมี
อาเป็นคราม
โรงแรมโรงแรมหนึ่งในกรุงเทพเจาะจงมาว่าโรงแรมของเขาเนี่ยพื้นที่ของเขาคือเขาใช้สีฟ้าเป็นหลักเขาก็เลยสั่งผลิตภัณฑ์ของเรามา
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็หลายร้อยชิ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็เลย เรียนรู้ในการทำคลามก็ ย้อมคลามแบบนี้
ย้อมคราม
แล้วก็วิธีการมัดก็จะไม่เหมือนที่อื่นเห็นไหมคะจะไม่เหมือนที่อื่นเราจะ มัดในอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสาครเลยนั่นก็คือกุ้งหอยปูปลา
ค่ะ
อันนี้ลายที่เห็นนี่นะคะเป็นกังหันลมนาเกลือค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็คือต้นมะพร้าวบ้านแพ้วนะคะแล้วก็ชุมชนอ่าวไทย
ค่ะ อ่าวไทย
หรือว่าตำบลโคกขามของเรานะคะอ่าวไทยค่ะ
<laughs> ส ค่ะสัตว์ในท้องทะเลต่างๆนะคะแต่ว่าอันนี้หนูสนใจตรงนี้มากค่ะป้าแหม่มค่ะก็คือว่านอกจากสีครามแล้วก็ลวดลายที่ได้จากการมัดย้อมแล้วก็จะมีปลา
ใช่สัตว์ในท้องทะเลนะคะ ค่ะ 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 ปลาอันนี้จะเป็นลายปลากัดป่ามหาชัยนะคะปลากัดป่ามหาชัยวิจัยมาแล้วนะคะว่าถิ่นกำเนิดอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครและ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆก็คือป้าแหม่มเนี่ยไปช้อนปลากัดเล่นเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยจะมี
อา ค่ะ
ถ้าเขาอยู่กับป่าจากค่ะ
อือฮึ
อันนี้จะอาศัยอยู่ที่ตะโพกจากที่เขาเน่าแล้วอ่ะที่เขาตายืแล้วแล้วเขาจะก่อวอร์ด
อ ม ดูลายข้างหลังข้างหลังจะชัดเจนมากนี่ตัวใหญ่เลย
เขาจะก่อวอร์ดขึ้นมาที่บริเวณตะโพกจากที่ผุพังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ปักไข่ซึ่งป้าแหม่มก็สมัยเด็กๆก็สนุกสนานมากก็ไปช้อนตามพี่ๆไปอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
สนุกมากแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกือบจะสูญพันธุ์แต่ถามว่าในจังหวัดสมุทรสาครยังมีไหมยังมีอยู่บ้างนะคะเพราะว่ายังมีคนอนุรักษ์อยู่นะคะแล้วก็มีที่บางปลา
ค่ะ
ที่แถวแถวเกาะสมุทรที่ยังมีต้นจากเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาจะต้องอยู่ในดงจากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจากอย่างนี้แล้วน้ำขึ้นลงอย่างนี้เขาไม่สามารถอยู่ได้จะต้องเป็นแอ่งอะค่ะเป็นแอ่งเป็นเขาเรียกหนองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีต้นจากอยู่ปลากัดเขาก็จะไปอาศัยอยู่ในนั้นทีนี้ก็ป้าแหม่มก็อยากจะอนุรักษ์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปแล้วลูกหลานรุ่นต่อๆไปจะได้รู้จัก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวปลากัด ป่ามหาชัยมากขึ้นก็เลยจับมาทำในลายผ้านะคะซึ่งเป็นลายล่าสุดแล้วก็ตอนแรกเลยเราก็จะทำลายโดยที่
ค่ะ
มัดอย่างเดียวค่ะมัดอย่างเดียวมัดอย่างเดียวก็จะได้เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่
ค่ะ
พอมาสรุปแล้วตอนนี้เราก็อยากให้สีสันเขาสวยงามขึ้นก็เลย
ค่ะ
จับมาเพ้นท์แต่การเพ้นท์ก็ยังเป็นสีของธรรมชาติอยู่นะคะค่ะเราใช้สีธรรมชาติเพ้นท์
อ๋ อ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกว่ามีหลากหลายลวดลายนะคะด้านหลังเราก็เป็นใบไม้จากการพิมพ์ลายด้วยเรียกว่าคือมีเยอะแล้วทุกอย่างก็คือจากสีธรรมชาติแต่ว่าวันนี้ป้าแหม่มจะโชว์ให้เราดูเขาบอกว่าด้วยการที่
ค่ะ ใช่ เดี๋ยว <laughs> ค่ะ
บรรพบุรุษให้ไว้ ต้นจากอยู่ติดริมบ้านเลยนะคะสามารถที่จะเก็บเอาตัว
ดูติด ค่ะ ต้น
เปลือกของจากเนี่ย
ค่ะ
มาทำสีได้เดี๋ยวจะไปย้อมให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ย้อมให้ดูด้วยแล้วก็มั
แล้ว มัดด้วยแล้วก็จะเพ้นให้ดูด้วยค่ะใช่ค่ะเป็นลายปลากัดนี้เลยได้ค่ะ
ดตัวเพ้นปลาใช่ไหมคะ หนูเพ้นได้ไหม ขายได้ใช่ไหมตัวนั้น
ทดลองได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูลูกจากกันดีกว่าว่าไอตัวเปลือกของจากเนี่ยค่ะที่เราเก็บมาเนี่ยเราจะมีกระบวนการในการทำอย่างไรแล้วก็จะได้สีออกมายังไงบ้างแล้วก็ไปดูกันว่า ปลากัด
ป่ามหาชัยจะเป็นยังไง
ของหนูเนี่ยจะเป็นปลาไหน <laughs> เดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
<laughs>
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก่อนที่เราจะไปดูการย้อมนะคะอันดับแรกที่จะต้องทำก็คือการเตรียมผ้านะคะอยู่กับบุคคลที่จะเตรียมลายให้เรานะคะลุงตุ้มค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าป้าแหม่มบอกลุงเนี่ยเป็นมือฉมังเลยใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> ในการเตรียมลายสำหรับผ้าวันนี้ลายที่จะทำให้ดูเป็นลายอะไรคะ
<chuckles> ครับผมก็ อันนี้ก็เป็นลายปลากัดป่ามหาชัยครับ
ค่ะ เราต้องมีขั้นตอนมีวัสดุอะไรยังบ้าง
ขั้นตอนเราก็คือว่าเรามีแบบแล้วใช่ไหมครับเราก็จะ
ค่ะ
วาดแบบลงไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
อันนี้คือปากกาอะไรคะ
อันนี้คือปากกาเขียนผ้าอันนี้สามารถที่จะลบได้ครับ
นี่เป็น เขียนผ้า อ่าฮะ
พอโดนความร้อนแล้วก็จะลบเลยถ้าเราใช้เตารีดก็จะสีจะลบออกหมดเลย
อ่าฮะ ก็ลบเหมือนกัน ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลายของปลากัดป่ามหาชัยมันมีกี่แบบนะคะลุง
ครับเป็นลายของปลากัดครับผมใช่ครับใช่ จะมีหลายแบบอะครับอันนี้จะเป็นใบโพธิ์
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ใบโพหางแหลมๆใช่ไหม
เป็นหางใบโพธิ์
ถูกไหมถูกไหมคะที่หนูถูก
ครับผม ครับอันนี้เป็นหางใบโพธิ์ครับ
อันนี้ใบโพ อันนี้เป็นอะไรนะใบพัดใบพัดใบโพ
อาใช่ครับประมาณนั้นน่ะครับ
เราต้องไปเรียนรู้เรื่องปลากัดกันก่อน
ครับผม <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวลาดลายให้ดูค่ะ
อาครับจะวาดลายนะครับถ้าแบบไปเลยครับเราก็
ผ้าที่ใช้เป็นผ้าอะไรคะ
วาด อันนี้เป็นผ้าเป็นเสื้อยืดก็เป็นผ้าคัตตอน 100% ครับเราวาดลายลงไป
ค่ะ วาดลายกรอบด้านนอก
ครับผม
พอเราได้กรอบแบบนี้
พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับได้เป็นลายแบบนี้แล้ว
ได้กรอบแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บเพื่อให้ เวลาเราย้อมนะครับ สีเขาก็จะ ขาวตรงที่เราเนาไว้ครับ
ค่ะ โอ้ ระยะห่างของการเนานะคะมีผลไหมคะ
มีครับ
ต้องเว้นยังไงบ้าง
ก็ ประมาณสัก ครึ่งเซน
ครึ่งเซน
ประมาณ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราให้คุณลุงนะคะเนาให้เสร็จก่อนแล้วก็พอเนาเสร็จแล้วเราจะไปย้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับเดี๋ยวเราต้องมัดก่อนครับ
มัดก่อนแล้วก็ไปย้อมเดี๋ยวเนาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมามัดกันต่อค่ะ
ครับ เดี๋ยวมา
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงกระบวนการในการที่จะย้อมแล้วนะคะอันนี้ก็คือผ้าที่เรามัด
ใช่ครับที่เรามัดเสร็จแล้วใช่ครับเป็นลายประกาศ
เมื่อสักครู่นี้เราก็ไปชุบน้ำเหรอคะ
ทุกจุ่มน้ำครับ
จุ่มน้ำทำให้เขา
เวลาเราย้อมเนี่ยสีก็ได้ไหลไปในผ้าถ้าเกิดผ้าแห้งมันจะคัดสีก็จะไหลไม่เสมอกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ว่าเรามาดูที่มาของสีก่อนดีกว่าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าเรานำมาจากตัวของ
ครับผม ครับผม เปลือกลูกจากครับเปลือกลูกจากครับผม
นี่คือเปลือกของลูกจาก อันนี้คือที่เราผ่าออกมาแล้ว
ใช่ครับเราผ่ามาแล้วครับ
เขาจะแห้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
เราเอาเนื้อเข้ามา
ไปขายไปรับประทาน
ที่ ใช่ครับอันนี้คือวัตถุดิบที่เขาเหลือใช้แล้วครับ
ค่ะ คราวนี้เราผ่าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็เอา
เราก็เอาเปลือกเขาเนี่ย
ค่ะ
ไปต้ม
ไปต้ม
สกัดสีครับ
ค่ะต้มนานไหมคะ
คือ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังจากน้ำเดือดนะครับ
จำเป็นไหมว่าต้องแบบว่าเปลือกของลูกจากเนี่ยจะต้องแบบ แก่อ่อนอะไรยังไงหรือว่าใช้ได้หมดเลย
มันก็จริงๆแล้วมันกลางๆมันจะดีครับถ้าอ่อนสีเขาจะไม่ค่อยเข้ม
ค่ะ ก็คือกลางๆจะได้สีเข้มขึ้นมาหน่อย
ใช่กลางๆครับจะได้สีเข้มมันหน่อย
โทนสีจะเป็นสีนี้
ใช่ครับสีนี้ครับ
สีเขาเรียกสีอะไรเนี่ยสี
อันนี้ก็เป็นมันจะออกสีน้ำ
เลือดหมูก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
ออกโทนเลือดหมูเนาะ
มันจะออกสีกะปิกะปิครับครับครับ
สีกะปินิดหนึ่งนะคะต้มประมาณ1ชั่วโมง
อันนี้คือต้มประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากน้ำเดือด
ค่ะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ
หลังจากน้ำเดือดแล้วก็เราหรือไม่อีกทีเราก็สังเกตดูที่ฟองของเขาถ้าฟองเขาออกมาออกแดงๆแล้วก็คือใช้ได้
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ก็จะมากรองอีกหนึ่งรอบสองรอบได้ไหมสักครู่มาเห็นคุณลุงกรองเพื่ออะไรคะลุง
ใช่ครับ ประมาณ 2 รอบอะครับ ก็ไม่ให้กากของเขาเลอะเสื้อ
ทีนี้หนูให้ลุงแล้วตัวเนี้ยลุงต้องทำยังไงต่อ
ก็จะ ครับผม อันนี้คือเราจุ่มน้ำแล้วใช่ไหมครับเรามัดลายอะไรเรียบร้อยจุ่มน้ำเราก็พร้อมที่จะย้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะใส่เสื้อลงไปในน้ำย้อมเลยนะครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับจะติดขึ้นมาเลยครับ
อ๋อ แต่สีนี้เขาก็สวยนะ
ครับผมครับอันนี้คือสีธรรมชาติของเขา
ค่ะ เราต้องย้อมทิ้งเขาไว้
เราก็จุ่มกดผ้าให้เขาท่วมผ้าน้ำท่วมผ้าเลยครับ
ค่ะ ทิ้งเขาไว้เยอะไหมคะ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก45 นาทีครับ
45 นาที
ครับผม
แล้วใช้ได้เลยไหม
ยังครับเราไปกระตุ้นสีอีกทีหนึ่งครับ
กระตุ้นสีอีก
ครับกระตุ้นด้วยน้ำปูนครับ
อันนี้คือจะแช่ไว้แบบนี้นะคะ
และสีเขาก็จะเข้มครับผม
อันนี้คือที่แช่ไว้แล้ว
อันนี้คือแช่ไปแล้ว
ตัวนี้เราก็จะเอาไปกระตุ้นสีอีกทีนึงใช่ไหมคะ
อ่าครับอันนี้เราจะไปกระตุ้นสีอีกทีนึง
อืม
พอกระตุ้นหลังจากกระตุ้นเสร็จเราก็ใช้ได้แล้วครับ
พอก็ จะไปแกะลายใช่ไหมคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราดูขั้นตอนอื่นกันต่อค่ะ
ครับแกะได้ ครับเดี๋ยวดูขั้นตอนนี้ครับ
ค่ะหลังจากที่เราไปย้อมนะคะ แล้วก็ตากผ้าจนแห้งแล้ว ตอนนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเพ้นลายใช่ไหมคะคุณป้า
ครับผมเป็น
ใช่
เรา
ลายครับ
ค่ะ
ใช้สีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสีเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดนะคะอันนี้ทำมาจากขมิ้นนะคะได้จากสีขมิ้นแล้วก็สีน้ำเงินนี้จะเป็นสีครามนะคะแล้วก็จะมีสีขาวนะคะจากดินสอพอง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะคะ ปลากัดป่ามหาชัยเขาจะมีสองสีนะคะดั้งเดิมเลยก็คือเขียวมรกตแล้วก็ฟ้าครามน้ำทะเล
อือฮึ
ถ้าเขียวมรกตเราก็เอาครามกับสีเหลือง
ค่ะ
ขมิ้นผสมกันก็จะได้สีเขียวนี้ค่ะ
ผสมกัน สีเขียวคือ
ใช่
ครับผม
ในความเป็นจริงคือสีเนี่ยมันมีมากกว่านี้
มีมากกว่านี้
แล้วแต่ว่าเราจะ
มีมาก
แล้วแต่เรา
เอาสีอะไร
ครับแล้ว
ครับใช่ค่ะ
อยากได้สีอะไร
ก็หลักๆก็อาจจะเป็นแม่สีอาจจะมีสี
อือฮึ
จาก ไม้ฝางซึ่งเป็นสีชมพูก็จะเป็นสีแม่สี
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็นำมาผสมกันแต่ว่าเราจะเน้นที่ปากกัดป่ามหาชัยก็คือ
อ่า
สีฟ้ากับสีเขียว
สีเขียวอ่ะเราก็คืออุปกรณ์ก็มีสีก็มีพู่กันแล้วก็ตัวถาดรองสีนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ขั้นตอนค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็น้ำนิดหน่อย
เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ครับเริ่ม
นะคะ แล้วก็ถ้าเริ่มเลยเราก็คือเราจะมาดูในเรื่องของการตัด
ค่ะ
ตัด
ขอบ
ตัดขอบก่อน
ขอบ
เ
ครับ
ใช่ค่ะ
พราะเมื่อสักครู่ที่เราแกะออกมามันก็จะเป็นฟุ้งๆแบบนั้นใช่ไหมคะคุณ
ผม ใช่
ใช่
ลุง
ครับนี่ครับจะเป็น
ค่ะก็จะมีจะเป็นธรรมดา
แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะคุณลุงเริ่มได้เลย
แล้วแต่เลยค่ะจะเป็นสีฟ้าก็ได้สีเขียวก็ได้แล้วแต่นะคะ
อ่า คุณลุงเริ่มเลยเพราะถ้าหนูเริ่มปุ๊บน่ะมันจะน่าจะขายได้หลักล้านนะคะตัวเนี้ย
ครับ
<laughs> บานได้บางล้าน
<laughs> ขอบเราจะตัดขอบก่อนนะคะก็ ถ้าใคร มีความชำนาญในเรื่องของศิลปะเนี่ยก็จะเกิดความสวยงามแล้วก็ความชำนาญก็จะมีความรวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ ถ้าใครได้เรียนศิลปะมาอาจจะมานำมาผสม สีหรือว่าจะคิดค้นสีที่ใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะคะ
อืม
ก็ใช่ค่ะ
ปกติแล้วคือคุณลุงเป็นคนวาดเองใช่ไหมคะ
อันนี้ ส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ
ป้าแหม่มเหรอคะ
ก็ป้าแหม่มก็บ้างแต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ
แสดงป้าแหม่มเป็นฝ่ายศิลปะนะเหมือนหนูเนี่ยหนูก็ให้กำลังใจหนูยังไปต่อไม่ถูก
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจดีกว่า
พอเราตัดขอบ
ก็ลุงจะใจเย็นกว่า
พอตัดขอบเสร็จแล้วเราก็จะมาวาด
ครับจะ
ใช่ค่ะ
ลายใช่ไหมอะ
วาดเป็นลายครับ
ก็จะมาวาดเป็นลายนะคะในตัวปลา
ลายเขาต้องเป็นคือต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้เลยค่ะเพราะว่าปลาเขาก็จะเป็นในเส้นของเขาที่มีลวดลายในตัวของเขา
อือหือ
ค่ะก็มีจริงๆมีปลาที่เป็นตัวเป็นๆให้ดูด้วยนะคะ
อา
ใช่ค่ะเดี๋ยวป้าแหม่มจะให้ดูนะคะ
อา
ค่ะก็หางมันจะมี2ชนิด เป็นหางใบพัด
อือฮึ
กับหางใบโพธิ์นะคะก็แตกต่างสวยงามแตกต่างกันหางใบพัดก็จะเป็นพวงๆหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าหางใบโพธิ์ก็จะเป็นคล้ายๆใบโพธิ์รูปหัวใจนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้หนูอะสามารถที่จะทำตามนี้เหรอคะทำแบบนี้เหรอคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะทดลองค่ะ หรือจะจินตนาการใหม่ขึ้นมาก็ได้แล้วแต่ค่ะเพราะว่าการทำงานศิลปะจะไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะเราสามารถขายได้หมดนะคะไม่ต้องตกใจถ้าใครคิดจะทำขายนะคะอย่างป้าแหม่มเนี่ยขายแรกๆอ่ะย้อมไปเนี่ยสีของลูกจากเขาจะมียางใช่ไหมคะ
เป็นปลาแบบใหม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ป้าแหม่มก็มันเหมือนเลอะอะค่ะก็จะเป็นยางที่เกาะติดเสื้ออยู่
อืออือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปขายที่ โลตัสเนอะน่าจะเป็นโลตัสถ้าจำไม่ผิดค่ะก็ไปเราก็เอาไว้ชั้นล่างสุดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือออกงานใหม่ๆออกขายใหม่ๆเอาไว้ล่างชั้นล่างสุดเลยทีนี้มีผู้หญิงอยู่คนนึงเขาเดินมาแล้วเขาก็มาคุยดูในกองที่เราวางไว้เนี่ยค่ะ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกโอ้ยเนี่ยอันเนี้ยหนูหาอยู่มัน
ค่ะ
คือธรรมชาติ
อา
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าคนนี้ไม่ชอบอีกคนนึงเขาก็จะชอบ
ค่ะ
เราหาเจ้าของเขาให้เจอก็แล้วกันคนที่เขามาหาเนี่ยเขาหาเจอเขาก็จะซื้อไปเขาก็จะเอาไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นตัวนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็ดูไว้นะคะว่าอาจจะเป็นตัวที่คุณผู้ชมชอบก็ได้นะคะ
ใช่ <laughs> อาจจะได้ราคาด้วยก็ได้นะคะ
อาจจะได้ราคาดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเพ้นให้ดูนะแต่ว่ารอคุณลุงก่อนเดี๋ยวให้คุณลุงสอนอีกทีแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่เขาสนใจอยากจะ
ค่ะ
ทั้งมาดูงานทั้งมาเรียนรู้และทั้งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวพิมพ์ลายใบไม้หรือการย้อมสีหรือการทำตัวลายปลากัดเนี่ยค่ะเขาจะต้องติดต่อมาที่ไหนยังไงบ้าง
ได้ ได้ได้ เรามีเพจนะคะ M&T ผ้ามัดย้อมบ้านโคกขามเข้าไปในเพจได้
ค่ะ
นะคะหรือว่าถ้าจะ search เส้นทางก็พิมพ์ไปที่ศูนย์เรียนรู้ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติบ้านโคกขามนะคะ
ค่ะ
การเรียนการมาเรียนก็ถ้านักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ยากไร้อยากจะเรียนจริงๆอยากจะประกอบอาชีพจริงๆเราก็ไม่คิดค่าสอนนะคะ
อือฮึ อืม
แต่ก็จะมีค่าวัสดุอุปกรณ์นิดหน่อยอย่างเช่นถ้าเสื้ออย่างนี้ก็เสียแค่100เดียว
ค่ะ อะฮะ
เขาก็ได้เสื้อกลับไปด้วยนะคะแล้วเราก็นอกนั้นเราก็จะสอนให้หมดเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นหมู่คณะหรือว่าเป็นราชการก็จะเป็นคิดค่าวิทยากรแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์
อะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมาดูงานมาเรียนรู้ได้
ค่ะ
ทุกวันแต่ขอให้ติดต่อมาก่อนถ้าในเพจเข้าไปก็จะมีเบอร์โทรนะคะ 062-962-3921 ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาได้นะคะมาทั้งมาเรียนรู้หรือว่าอาจจะมา ซื้อสินค้ากลับไปเพ่ราะเป็นงานฝีมือทุกชิ้นนะคะที่สำคัญก็ไม่ใช่เป็นงานฝีมือของแค่คุณลุงคุณป้าสองท่านเนาะเป็นงานฝีมือของคนในชุมชนด้วยนะคะนำเอกลักษณ์ของในพื้นที่มานำเสนอในรูปแบบของความสวยงามแบบนี้วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างน้อยเลยทำให้เรารู้ว่าโอ้วัตถุดิบที่มันมีอยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าได้จริงๆเนาะจากที่มันอยู่แบบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กลายมาเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็สร้างมูลค่าได้จริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะป้าแหม่มนะคะขอบคุณคุณลุงด้วยนะค
ใช่ เหลือใช้แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ะที่มาสอนหนูทำอะไร
นี่ได้ขอบแล้ว
ยินดีค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวหนูทำต่อคุณลุงเดี๋ยววัน
ได้ค่ะ
ครับ
ก็
นี้เรา
ผม
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของป้าแหม่มเพราะว่าจะได้ทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็สังคมได้เพื่อนได้เศรษฐกิจก็คือคนในชุมชนเขาเอาผ้าไปมัดนะคะแล้วเราก็มีรายได้ให้เขาก็ไปดูแลครอบครัวของเขาได้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าแหม่มก็ภูมิใจค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลาคุณผู้ชมนะคะไปด้วยงานฝีมือชิ้นนี้ว่าจะเป็นปลากัดป่า ที่เป็นปลาไหน <laughs> เดี๋ยวมาชมกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ